ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้แนะนำอาหารจานด่วนอาหารจานเดียวที่อร่อยแสนอร่อยนะครับใครๆก็ชอบนะครับผมนี่ครับหอยทอดกรอบๆนะครับผมนี่ครับสูตรทำง่ายและก็อร่อยด้วยนะครับ นะครับผม เรียกว่าสูตรทำง่ายน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับใครๆก็ชอบนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับมาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับก็จะมีถั่วงอกนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับถั่วงอก ต้นหอมผักชีไข่เป็ดนะครับผมไข่เป็ดจะอร่อยที่สุดเลยนะครับสำหรับการทำ หอยทอดนะครับแล้วก็มีหอยแมลงภู่นะครับเพื่อนๆจะใช้ไข่ไก่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผมนี่คือต้นหอมผักชีนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมครับส่วนหอยแมลงภู่นะครับผมก็ซื้อมาจากแมคโครนะครับเป็นหอยแมลงภู่ที่ต้มสุกแล้วนะครับแช่แข็งนะครับก่อนที่จะทำก็เอาออกมาละลายก่อนนะครับแล้วก็มีส่วนของกระเทียมน้ำเปล่าเย็นๆนะครับแล้วก็มี ผงปรุงรส น้ำจิ้มไก่พริกไทยป่นนะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันพืชนะครับผมแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะทำอะไรต่อนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือการซอยต้นหอมนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็สับกระเทียมไว้นะครับ นี่ครับส่วนแป้งก็จะเป็นแป้งหอยทอดสำเร็จรูปนะครับ นะครับ นี่ครับหอยตัวใหญ่มากเลยครับรอให้ น้ำแข็งเขาละลายนะครับผมเพราะว่าแช่เย็นไว้นะครับเรามาทำการผสมแป้งกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแป้งหอยทอดนะครับ1ถ้วยนะครับแล้วก็คนๆนะครับผมตีๆนะแล้วก็ใส่น้ำเย็นจัดลงไปนะครับ กับปริมาณนะครับเพื่อนครับ น้ำเย็นจัดๆนะครับ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนะครับ ตีให้แป้งเขา เป็นเนื้อเดียวกับน้ำนะครับ ตีเลยครับแล้วก็ใส่พริกไทยไปหน่อยนะครับผม ก็ตามด้วยผงปรุงรสหน่อยนะครับผม แล้วก็ตีให้แหลกๆเลยนะครับตีให้เป็นเนื้อเดียวกับน้ำนะครับให้แป้งละลายนะครับจากนั้นก็มาตั้งกระทะเลยนะครับใส่น้ำมันไปหน่อยแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ แล้วก็ใส่แป้งพร้อมหอยลงไปนะครับแล้วก็จะมี ต้นหอมซอยหน่อยนะครับผมนี่ครับ ใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับ หอยตัวใหญ่มากเลยครับน่าทานนะครับผม ค่อยๆกลิ้งกระทะนะครับผมเราทำทานในบ้านนะครับจากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ครับตามชอบนะครับส่วนผมก็จะเป็นไข่เป็ดนะครับมันมีความมันของไข่แดงนะครับสีสวยด้วยนะครับ นี่ครับค่อยๆยีนะครับยีไข่แดงให้แตกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูแล้วคล้ายๆอส่วนเลยนะครับผม นี่ครับหอมจริงๆครับค่อยๆกลิ้งกระทะไปนะครับ ค่อยๆพลิกดูนะครับใช้ไฟแรงนะครับช่วงนี้ ให้เขาอีกด้านหนึ่งเขาเหลืองกรอบนะครับแล้วก็ค่อยๆกลับนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นแผ่นอยู่นะครับน่าทานจริงๆครับ สีน่าทานเลยใช่ไหมครับผมนี่ครับ ลองไปทำทานนะครับในบ้านรับรองอร่อยครับผมไปลองทำขายก็ได้นะครับ ทำเองคุ้มค่าและอร่อยด้วยนะครับผม จะทำได้กี่จานก็ได้นะครับจำนวนก็ได้เยอะด้วยนะครับ นี่ครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆดูด้านหลังนะครับว่าเขาเหลืองหรือยังนะครับพอเหลืองแล้วเราค่อยๆพลิกด้านนะครับผม นี่ครับน่าทานจริงๆเลยนะครับ พลิกด้านแล้วนะครับผมนี่ครับแล้วก็ยีๆนะครับให้เขา แยกชิ้นกันนะครับเราจะได้ผัดง่ายๆนะครับ เราจะทอดไปเรื่อยๆนะครับให้เขาเหลืองกรอบนะครับผม นี่ครับค่อยๆพลิกด้านนะครับค่อยๆทอดค่อยๆผัดไปนะครับ เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับการทำน้ำจิ้มด้วยนะครับ ทำน้ำจิ้มง่ายๆนะครับเพียงเรามีซอสพริกนะครับหรือว่าซอสโกศลก็ได้นะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มไก่นะครับผม นี่ครับค่อยๆผัดไปนะครับ สีน่าทานมากเลยครับเพื่อนๆครับ ได้ที่แล้วก็ ดันหอยทอดออกไปข้างๆหน่อยแล้วก็ใส่ถั่วงอกลงมาเลยนะครับ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสหน่อยนึงนะครับ ตามด้วยพริกไทยนิดนึงครับผมแล้วก็ จากนี้ก็ผัดไปนะครับ ต้นหอมผักชีหน่อยครับแล้วก็ค่อยๆผัดไปนะครับผมให้ถั่วงอกเขาพอสุกนะครับไม่ต้องสุกมากนะครับนะครับให้มีความสุกกำลังดีนะครับผม เป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับผมอาหารจานด่วนนะครับสำหรับร้านค้านะครับส่วนมากก็จะขายดีนะครับเมนูหอยทอดนี่นะครับผมนี่ครับเอาตักหอยทอดลงมาโปะบนถั่วงอกนะครับแล้วก็ตักใส่จานนะครับผมแค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับมีความกรอบเหลืองนะครับของแป้งนะครับผมแล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็โรยด้วยพริกไทยอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ เมนูจานอร่อยของผมนะครับเพื่อนๆเราไปทำทานในครอบครัวนะครับยิ่งมีสมาชิกเยอะๆยิ่งทำทานอร่อยนะครับเพื่อนๆครับ เรียกว่าคุ้มค่าเลยครับส่วนการผสมน้ำจิ้มก็คือใส่น้ำจิ้มไก่ไป1ส่วนนะครับแล้วก็ตามด้วยซอสพริกหรือว่าซอสโกศลนะครับ1ส่วนนะครับแล้วก็เอาช้อนเล็กคนนะครับก็จะได้น้ำจิ้ม หอยทอดง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ สูตรง่ายนะครับทำอร่อยนะครับผมนี่ครับหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ ไปลองทำทานดูนะครับรับรองจะติดใจนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับหอยทอดทำเองนะครับถ้าไปซื้อเขาจานนี้ก็50ก็ไม่ได้นะครับนี่ครับ นี่ก็อีกกระทะหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะทำทีละจานนะครับทีละกระทะทีละจานนะครับผม นี่ครับทำง่ายครับ แล้วก็เปิดไฟนะครับทอดไปเรื่อยๆนะครับให้แป้งเขากรอบเท่านั้นเองนะครับผม และนี่ก็เป็นกระทะที่2นะครับจานที่2ของเรานะครับผม ได้เลยครับนี่ครับโรยด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็โรยพริกไทยนิดนึงครับผมแล้วก็ทานควบคู่กับน้ำจิ้มหอยทอดนะครับรับรองอร่อยเด็ดเลยครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจแอดต้อม Channel ด้วยครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับผมเมนูเด็ดเมนูอร่อยก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเสมอๆนะครับผมมาทานด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ